นี่คือเคล็ดลับนะครับ การเล่นเปียโนเล่นอย่างไรทำอย่างไรให้เก่งเร็วนะครับคำตอบง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ครูต้นเจอมากับตัวแล้วด้วย ก็คืออยากให้เก่งเร็วนะครับ เราจำเป็นต้องลงทุนในเรื่องของการศึกษาเนาะเราต้องไปเรียนหาสถาบัน แต่ต้องหาสถาบันที่ตอบโจทย์เป้าหมายของเรานะครับ เช่นเป้าหมายของเราอะอย่างเป้าหมายของแม่ในการเล่นดนตรีคืออะไรเอ่ย ผ่อนคลายพัฒนาสมองเล่นเป็นเพลงอะไรอย่างนี้เนาะ
อืมใช่
เราก็อย่าไปหาโรงเรียนที่เขาแบบว่าซีเรียสจริงจังอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าการที่ไปสถาบันที่มันไม่ตอบโจทย์เราเนี่ยมันทำให้แบบไฟเรามอดด้วย <laughs> ดับไฟดับฝันบางทีแบบ
ไปไม่ถูก
เขาซึ่งซึ่งอันนี้มันไม่ใช่เรื่องผิดของทางสถาบันนะครับ ทุกที่สอนดีเหมือนกันหมด แต่แค่ว่าต้องดูเป้าหมายของเราอ่าอย่างแบบคุณแม่เนี่ยอยากเล่นแค่แบบสนุกสนุกผ่อนคลายอะไรเงี้ยก็ไปหาโรงเรียนที่ตอบโจทย์เรื่องของความสนุกผ่อนคลายนะครับ
เออ
ไม่ได้ซีเรียสเนาะหรือบางท่านอยากเรียนแบบไม่อ่านโน้ตก็ไปหาโรงเรียนที่แบบสอนแบบไม่อ่านโน้ต บางท่านอยากเล่นแบบคลาสสิกจ๋าเลย ก็ไปหาอ่าโรงเรียนคลาสสิกนะครับ อย่าไปชนิดที่แบบว่าเออเราเราแบบว่าเราอยากเรียนแบบว่าไม่อ่านโน้ตนะ แต่เราดันไปเรียนโรงเรียนที่แบบว่าสอนแบบอ่านโน้ตแบบจริงจังอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนกับผิดจุดประสงค์นะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเสียเวลาไปค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับจำไว้ว่าอยากเล่นเปียโนเก่งเร็วเนี่ยต้องลงเรียนนะครับ และต้องลงเรียนในสถาบันที่ตอบโจทย์ความต้องการของเรานะครับสอง checklist นี้พอเอาอยู่นะครับ ส่วนเรื่องคุณครูเรื่องอะไรเนี่ยครูต้นเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยเก่งหมดเหมือนกันนะครับ ไม่มีท่านไหนแบบว่าเก่งน้อยกว่าอะไรหรอกทุกท่านเนี่ยสามารถสอนให้อ่าทุกคนเนี่ยเก่งได้เท่ากันนะครับ ฉะนั้นให้ดูสอง checklist นี้เป็นหลักนะครับ